ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะกุญแจรถของใครหายนะคะยี่ห้อฮอนด้านะคะมารับได้ที่กองอำนวยการค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าจบงานนี้ไปแล้วเนี่ยดีเจก็ ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนแต่ว่าดีเจกิกกี้ก็บอกว่าปีที่แล้วยังอยู่ที่เขานะ <laughs> แต่เขาบอกว่าเขาคงมีกุญแจใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวค่ำคืนนี้กลับบ้านไม่ได้นะคะใครที่ได้ยินเสียงเนี่ยโอ้มาตรงนี้ได้เลย
ค่ะยังไงถ้าจะมีอะไรประชาสัมพันธ์นะคะมากันได้นะคะที่กองอำนวยการนี้รับทุกเรื่องนะคะยกเว้นเรื่องเดียวนะคะ
เรื่องเงินค่ะ
จะเอาแหม
มาพูดคุยกันไม่ได้นะคะ
ทำไมถึงรู้ทัน เรื่องเงินนี่ปรึกษาไม่ได้นะคะแต่ถามพี่ได้
ไม่ เรา เข้าใจผู้อื่นเสมอเพราะว่ามันเหมือนกับเรา <laughs> นะคะแล้วก็สำหรับ เมื่อสักครู่นี้นะพี่วุ้นเส้นก็มีหลายหลายท่านเลยนะนักท่องเที่ยวมาจากมหาชัยมาจากกรุงเทพก็บอกว่าพี่เนี่ยขับรถกันมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะเพื่อที่จะมาเที่ยวงานพระนครคีรีของเรานะรู้สึกว่าโหในฐานะคนเพชรบุรีนะรู้สึกปลาบปลื้มใจนะแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่เขาขับรถกันมาไกลขนาดนี้แล้วก็เข้ามาสอบถามนะคะว่าจุดนั้นอยู่ตรงไหนจะไปจุดนี้จะไปยังไงพี่เดินไกลไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
นะยังไงก็ใครที่อยากรู้นะพี่วุ้นเส้นมาถามเราได้
ค่ะ มาถามตรงนี้ได้เลยนะคะงานประจำปีของจังหวัดเพชรบุรี1
ค่ะ
ปีมี1 ครั้งนะคะมาแล้วถือว่าได้กำไรด้วยนะคะเพราะว่าชมรมวิทยุจังหวัดเพชรบุรีรวมตัวกันอยู่ตรงนี้เหล่าดีเจน่ารักน่ารักนะคะถ้าได้ยินแต่เสียงแต่ไม่รู้ว่ากองอำนวยการอยู่ไหนเดินตามเสียงมาได้
น่ารักไปทิ้ง
เดี๋ยวดีเจจะหลบไปก่อน
น่ารักไปทิ้งซะเหลือเกิน <laughs> แต่ยาวไปทำปุ๋ยนะคะสงสารดีเจเนาะ
ค่ะเดี๋ยววิทยุจะเงียบไปนะคะ
ค่ะ
ยังไงมีปัญหาอะไรอยากจะรู้ว่าร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อยอยู่ตรงไหน รู้ไหม ที่ฮะ
ก็ คือแบบต้องเดินดูนะคะในแต่ละสถานที่แต่ที่
ต้องชิมต้องชิมทุกร้านไหมเราจะได้รู้
ไม่ อ๋อแบบนี้มันก็อิ่มไปแต่ดูที่เราอยากชิมของแปลกๆที่เราไม่เคยชิมนะคะก็ลองแวะเข้าไปชิมได้แต่ที่ด้านหน้านะคะทางที่จะไปหน้าอาชีวะแถวนั้นก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์สวยหรูวางอยู่มากมายนะรับรองได้ว่าราคานี่ไม่แพงค่ะลองเข้าไปดูได้แล้วก็เต็นท์กลางเนี่ยพี่วุ้นเส้นก็จะมีพวกอาหารการกินเนาะมีอาหารการกินเยอะแยะมากมายแล้วก็มีร้านค้าต่างๆเนี่ยร้านขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้านะคะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์อาจจะชมก่อน
โอ้ งานใหญ่จริงๆครับเนี่ย
เมืองเพชรบุรีของเราอาหารอะไรขึ้นชื่อคะนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดจะได้ซื้อไปฝากโดยเฉพาะขนมหม้อแกงเมืองเพชรเพชรบุรีนี่ของหวาน
พาไปดูหน้าคนพูด ไปดูหน้าคนพูด
เขาบอกว่าถ้าว่าใครมาเพชรบุรีแล้วไม่ได้ชิมขนมหม้อแกงเพชรบุรีเนี่ย
มากมาย มาไม่ถึง
ก็อยากถูกต้องอยากจะบอกว่าคุณยังมาไม่ถึงจังหวัดเพชรบุรีเรา
รถคันใหญ่ไม่ติด
สาวๆเพชรบุรีเป็นไงคะ
นะ สวย
ค่ะอย่างที่หัว
เชียงใหม่มา
นะสามยกคุยคำเดียวรู้เรื่องค่ะรู้เรื่องค่ะ
ได้
โจ๊กแปดรู้เรื่องค่ะ รู้เรื่องคนเพชรนี่ไม่ต้องพูดมากค่ะ รู้เรื่องหมดนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะมาด้านนี้แล้วอย่าลืมขึ้นพระนครคีรีของเรานะคะขึ้นฟรีค่ะ ด้านบนนี่มีการละเล่นด้วยนะคะมีหลายอย่างนะคะก็ ก็เป็นการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้เมื่อเช้านี้นะคะเหมือนที่เจนิกกี้ว่าไม่ทราบว่าจะเยอะกว่าชุมชนเราหรือเปล่านะคะก็ลองขึ้นไปดูแล้วก็สวยงามมากๆนะคะในช่วงที่เขาโอ้นี่มันเป็น ทำไมคะเขาขายรูปค่ะอ๋อ ขายรูป นึกว่าเวลาพูดขึ้นมาแล้วต่างคนต่างมองไม่ใช่ค่ะ อ๋อค่ะแค่น่ารัก ถือว่าได้ความตั้งใจว่า ว่า คือว่าเสียงพูดดังเนี่ยไม่เคยสนใจเพราะว่าจริงเราเสียตังค์ไปแล้วคนของเรา ก็เป็นอะไรจริงใจนะคะมีความจริงใจ แล้วก็นำไปแถวไหนคะ อยู่ทางด้านขวามือของกองอำนวยการนะคะสามารถที่จะ เดินเข้ามาได้เลยนะคะราคาแค่คนละ3 บาทค่ะเดินไปเดินมานะคะถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ น้ำเต้า น้ำเลยนะคะ
ไฟเขียวไฟแดงไม่มีความหมายครับ
ได้ร่วมอะไรค่ะได้ทั้งหมดนะคะ
ขอบคุณมากครับ
น้ำตาตก
ยอด
ยังไม่ได้กาแฟเลย อ๋อยังค่ะ ยังค่ะ อะไรคะ กาแฟหรือยังยังเขาถามมาใครถามคนนี้ขึ้นมาใครถามคนนี้ขึ้นมาคะ อยากบอกยกมือเดี๋ยวให้รางวัลว่าไม่เหลือ
เดี๋ยว จะไปนั่งรถเที่ยว
ก็หน้าตาอย่างนี้จะรอดได้ไงหน้าตาดีๆแบบนี้ถูกไหมคะใช่ค่ะโอ้ยน้ำตาลเมืองเพชรเนี่ย